เข้ามาดูห้องน้ำกัน แน่นอนเลย teacher มีสายฉีดตูช แล้วก็ ระบบน้ำตรงนี้ถือว่าใหม่มากนะครับโคตรใหม่
ชีวิตสดจริงวันนี้เจียนก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ วิธีการถ่ายก็คือถ่ายตามความรู้สึก แน่นอนคุณต้องมีอาวุธคู่ใจก็คือไม่โทรศัพท์ก็ขาตั้งกล้องหรือไม่ก็ไมโครโฟน 3 อย่าง สำหรับนักทำคอนเทนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นใครเนี่ยก็จะมีอยู่ 3 อย่างประจำตัวเสียง มือถือแล้วก็ขาตั้งกล้อง ที่เจียนถืออยู่ก็เป็น 360 RS1 1 นิ้วนะครับ มันก็เลยทำให้มีภาพที่มันครอบคลุมได้ หลักในการถ่ายไม่มีหาอะไรเลยเพื่อนๆ คลิปนี้เจียนตั้งใจจะมาทำตามแนวทางที่บอกว่า ถ่ายตามชีวิตสดจริงอะมันทำยังไง ก็คือ ผมนั่งอยู่บนรถฟุย แล้วเราก็ถ่ายบนรถฟุย มีนิ่งของมันก็คืออ่ะเราจะพาไปดูห้องน้ำ พอพาไปดูเสร็จเราก็ออกไปที่ระเบียงของรถฟุย